ออกจากบ้านมาเห็นร้านค้าปลีกขายกล้วย ก็ต้องซื้อกล้วยวกกลับเอาเข้าไปไว้ในบ้านก่อน พอจะขึ้นสะพานลอย ก็เห็นที่เขาติดขายเนี่ย เขาก็ยังปลูกกล้วยไว้เห็นแล้วต้นกล้วย ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมันนึกถึงแต่กล้วย ง่ายง่ายก็คือง่ายๆก็ปอกกล้วยเข้าปากมันง่ายมาก มีอะไรอีกบ้างที่เกี่ยวกับกล้วยคำทำนายยังเกี่ยวกับกล้วย ถ้าเขาถามว่าอะไรเอ่ยต้นเท่าครกใบปกดินใบปกดิน ก็เขาทายว่าต้นตะไคร้แต่ถ้าบอกว่าต้นเท่าขาใบวาเดียว แน่แท้ก็คือต้นกล้วย แต่ถ้าเป็นต้นเท่าแขนใบแล่นเสี้ยว ก็คือต้นอ้อยพูดถึงต้นกล้วย กล้วยนี่ไม่มีส่วนไหนเลยที่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้ได้ทุกส่วนแต่ส่วนที่เขาจะใช้มากที่สุดก็คือ กล้วยที่จะเอามารับประทานทั้งดิบและสุกมีประโยชน์ทั้งสิ้น ก่อนที่จะเอามาเป็นหวีๆเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเครือเขาเรียกว่าเครือกล้วยถ้าขายส่งกันจำนวนมากๆเขาก็ขายยกเครือถ้าขายปลีกเขาก็เอามาตัดเป็นหวีๆแต่เวลาเรารับประทานก็ต้องเรียกว่าผลกล้วยนะคำสุภาพก็คือผลไม่ใช่ลูกเอาตั้งแต่กล้วยแล้วเอาใบกล้วยนี่เขาเรียกใบตองแต่จริงๆใบตองที่เอามาห่อสิ่งต่างๆเนี่ยก็มันต้องเอามาจากต้นกล้วยตานีนี่พูดแค่ใบพูดแค่ต้นนะก็ไอ้ต้นเนี่ยเขาก็เอาไปทำเป็นอาหารเลี้ยงหมู ไอ้ต้น ก่อนที่จะออกมาเป็นกล้วยได้ ก็ต้องเป็นอะไร เขาเรียกว่าหัวปลี นี่ก่อนจะมาเป็นกล้วย
โทรสั่งยัง